สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเดินทางถึงอิสราเอล เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่อิสราเอลได้ยกระดับ การโจมตีทางตอนเหนือของฉนวนกาซาทิ้งระเบิดอาคารสูง อีกแห่งจนพังราบ และ สังหารชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย สิบสอง คน รูบิโอกล่าวก่อนเดินทางว่าเขาจะขอคำอธิบายจากเจ้าหน้าที่อิสราเอลเกี่ยวกับทิศทางในฉนวนกาซาหลังจากที่อิสราเอลโจมตีแกนนำกลุ่มฮามาสในกาตาร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสร้างความปั่นป่วนต่อความพยายามในการเจรจายุติความขัดแย้ง การเยือนเป็นเวลาสองวันของรูบิโอในครั้งนี้ ยังถือเป็นการแสดงจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลซึ่งกำลังถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆในเวที ระหว่างประเทศขณะที่สหประชาชาติ กำลังจัดการอภิปรายที่คาดว่าจะตึงเครียดเกี่ยวกับข้อผูกพันในการจัดตั้งรัฐ รัฐปาเลสไตน์ โดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูยังคงคัดค้านอย่างแข็งขัน ต่อการรับรองรัฐปาเลสไตน์ การเยือนของรูบิโอเกิดขึ้นแม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะแสดงความไม่พอใจต่อเนทันยาฮูอย่างรุนแรงจากกรณีที่อิสราเอลโจมตีผู้นำฮามาสในกรุงโดฮา โดยที่สหรัฐไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้า เมื่อวันศุกร์รูบิโอและทรัมป์ได้พบกับนายกรัฐมนตรีของกาตาร์เพื่อหารือ เกี่ยวกับผลกระทบจากปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอล การพบกับอิสราเอลและกาตาร์แบบต่อเนื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลสหรัฐ ในการรักษาสมดุล ความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรสำคัญในตะวันออกกลางแม้จะมีเสียงประณามอย่างกว้างขวาง ในระดับนานาชาติ การโจมตีในโดฮายังดูเหมือนจะเป็นการยุติความพยายามในการเจรจาหยุดยิง ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสและการปล่อยตัว ตัวประกันก่อนถึงการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่จะมีขึ้น ซึ่งคาดว่าจะให้ความสำคัญกับสงครามในกาซาเป็น ประเด็นหลัก เมื่อวันอาทิตย์มีชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย สิบสาม คนเสียชีวิตและบาดเจ็บอีกหลายสิบคน จากการโจมตีของอิสราเอลในหลายพื้นที่ของฉนวนกาซา ตามรายงาน ของโรงพยาบาลท้องถิ่น โรงพยาบาลท้องถิ่นระบุว่าอิสราเอลโจมตีใส่ยานพาหนะใกล้โรงพยาบาลซิฟาวงเวียนแห่งหนึ่ง ในเมืองกาซาและเต็นท์หลังหนึ่งในเมือง เดียอัลบาลาซึ่งทำให้สมาชิกครอบครัวเดียวกันเสียชีวิตอย่างน้อยหกคน ตาม รายงาน ของโรงพยาบาลอัลอักซอ เหยื่อในเหตุการณ์นี้รวมถึงพ่อแม่ลูกสามคนและป้าของเด็กๆครอบครัวนี้มาจากเมืองเบตฮานูนทางตอนเหนือและเพิ่งเดินทางมาถึงเดียอัลบาลาเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังจากหลบหนีจากที่พักพิงในเมืองกาซา กองทัพอิสราเอลยังไม่ได้แสดงความเห็นต่อการโจมตีล่าสุดในทันที เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ กองทัพอิสราเอลได้ทำลายอาคารที่พักอาศัยสูงแห่งหนึ่งในเมืองกาซา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการที่ขยายตัวในพื้นที่ดังกล่าวโดยเกิดขึ้น ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากมีคำสั่งอพยพที่เผยแพร่ทางออนไลน์โดยโฆษก กองทัพ อาวิชัยอัตราอี ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าอาคารควอเตอร์ในย่านริมาลถูกทิ้งระเบิดจนพังราบกับพื้นดิน ขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ในอีกทางหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซารายงานว่าชาวปาเลสไตน์ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่สองคนเสียชีวิตจากสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับภาวะ อดอาหารนะครับและขาด สารอาหาร ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตัวเลขผู้เสียชีวิตจากภาวะการขาดอาหารนับตั้งแต่เดือน ปลายเดือนมิถุนายนอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย นับตั้งแต่กระทรวงเริ่มเก็บสถิติในกลุ่มอายุนี้ขณะที่เด็กอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนเสียชีวิตจากภาวะ ทุพโภชนาการนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม สงครามในกาซาเริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มติดอาวุธนำโดยฮามาสบุกเข้าไปในภาคใต้ของอิสราเอล เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ลักพาตัวคนไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด รายและสังหาร ประชาชนราวร้อย พันสองร้อยคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเรือน ขณะนี้ยังมีตัวประกัน สี่สิบแปด รายที่ยังอยู่ในฉนวนกาซาโดยอิสราเอลเชื่อว่าในจำนวนนี้ ยี่สิบ ราย ยังมีชีวิตอยู่ การโจมตีเพื่อตอบโต้อิสราเอลจนถึงปัจจุบันฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วอย่างน้อย หกหมื่นสี่พันแปดร้อยสาม ราย ตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขของกาซา ซึ่งไม่ได้ระบุแยกว่าผู้เสียชีวิตเป็นพลเรือนหรือกลุ่มนักรบแต่ระบุว่าประมาณครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงและเด็ก เมืองใหญ่หลายแห่งในฉนวนกาซาถูกทำลาย ไป จน แทบที่จะ หมดสิ้นนะครับ และมีชาวปาเลสไตน์ราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมดราว สอง ล้านคน ต้องเป็นผู้ที่ พลัดถิ่นนะครับหรือว่าไร้ที่อยู่อาศัย มาดูปฏิกิริยาของเนทันยาฮูบ้างนะครับต่อการที่ทางอิสราเอลเอง มีการนำเครื่องบินรบ บินไปถึง กาตาร์และ ลอบสังหารนะครับแกนนำ ของฮามาสที่กำลังประชุมกันอยู่ในตึกอยู่นะครับ กลางกรุงโดฮาซึ่งเป็นเมืองหลวงของ ของกาตาร์นะครับ เนทันยาฮูบอกว่าการสังหารผู้นำฮามาสในกาตาร์จะเป็นการเปิดทางสู่การยุติความขัดแย้งในกาซา และการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล เขากล่าวเพียง ไม่กี่วันนะครับหลังจากที่อิสราเอลทิ้งระเบิดใส่ผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮามาสนะครับ ทางกลุ่มฮามาสออกมาแถลงว่าการโจมตีของอิสราเอลไม่ได้สังหารผู้นำของตนตามที่กล่าวอ้างพร้อมประณามว่าเป็นความพยายามลอบสังหาร ผู้กำลังเจรจาที่ทำงานเพื่อหาทางยุติสงครามในกาซา เนทันยาฮูกล่าวว่า ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในโดฮาได้ขัดขวาง ทุกความพยายามในการหยุดยิงเพื่อยืด เวลาสงครามออกไปอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือคำพูดที่โกหกของเนทันยาฮู นะครับเพราะว่า เนทันยาฮูเองต่างหากที่ต้องการนะครับที่จะยืดสงครามออกไป ต้องการที่ยึดครองฉนวนกาซารวมทั้งเวสต์แบงก์ด้วยและขัดขวางนะครับ การ ตั้งรัฐปาเลสไตน์ ของตัวเองนะครับของชาวปาเลสไตน์เนื่องจากว่าอิสราเอลเองไปยึดครองดินแดนของปาเลสไตน์มา แล้วก็ตั้งเป็นประเทศขึ้น อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์ทางด้านการเมือง ในตะวันออกกลางมีความตึงเครียดเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวหลังจากที่อิสราเอล โจมตี ผู้นำของฮามาสในโดฮาเท่ากับว่าเป็นการ รุกล้ำอำนาจอธิปไตยนะครับของทางด้านกาตาร์ ทำให้ ผู้นำของ กาตาร์นะครับ ตอนนี้ต้อง มีการดำเนินนโยบาย เพื่อที่จะให้ทางอิสราเอลได้รับทราบนะครับถึงความผิดพลาดในการกระทำ ในครั้งนี้แต่ว่า ทางอิสราเอลเองโจมตีนะครับ กาตาร์โดยที่ทางโดนัลด์ทรัมป์เองไม่ได้รับทราบ ล่วงหน้านะครับแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอาจจะทราบก่อน ก็ตามก็ถือว่าเป็นการ ทำให้โดนัลด์ทรัมป์เสียท่าหรือว่าเสียหน้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในตะวันออกกลางโดย อิสราเอลก่อนหน้านี้ทางอิสราเอลเองก็มีการโจมตีอิหร่านเหมือนกันนะครับโดยโจมตี อิหร่านในขณะที่กำลังมีความพยายามที่จะเจรจายุติความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับทางด้านอิสราเอลอยู่ โดยที่การโจมตี ครั้งนั้นนะครับทรัมป์ รับรู้หรือไม่อาจรับรู้แต่ว่าทรัมป์ไม่ต้องการนะครับ ที่จะให้เรื่องการโจมตีอิหร่านโดยอิสราเอลเกิดขึ้นเพราะว่า จะเท่ากับว่าเป็นการดึงเอาทางด้านสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามกับทางด้านอิหร่านซึ่งทางทรัมป์ไม่ต้องการเพราะว่าจะทำให้กองทัพสหรัฐติดลม เนื่องจากว่าไม่มีทางที่สหรัฐอเมริกาจะเอาชนะกองทัพอิหร่าน ได้อย่างง่ายๆครั้งนี้ก็คล้ายกันนะครับที่ทางอิสราเอลเองกระทำการสังหาร แกนนำของทางด้านฮามาสรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของทางด้านกาตาร์ก็เสียชีวิตไปด้วยจากการโจมตีใน ช่วงสัปดาห์ ที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้ทรัมป์เนี่ยอยู่ในฐานะที่จะดำเนินนโยบายในตะวันออกกลางอย่างลำบากเพราะว่ากาตาร์ก็เป็นมิตรประเทศของทางด้านสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามีฐานทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดในกาตาร์ณเวลานี้และที่ผ่านมากาตาร์พยายามทำเป็นตัวกลางนะครับในการ ให้มีความ การเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเกิดขึ้น ทางกาตาร์เองให้ที่พักพิง ให้เงินช่วยเหลือกลุ่มฮามาสนะครับ เพื่อเนื่องจากว่าทาง กาตาร์เองก็มีนโยบายการต่างประเทศที่มองกว้างนะครับ เนทันยาฮูกล่าวต่อไปว่าการกำจัด ฮามาสจะเป็นการขจัดอุปสรรคหลักที่ขวาง ทางการปล่อยตัวประกันทั้งหมดของเราและยุติสงคราม อย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับกาตาร์เคยเป็นเจ้าภาพการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาส หลายรอบโดยทำหน้าที่เป็นคนกลางในการพูดคุยที่นำไปสู่การหยุดยิงชั่วคราวสองครั้ง ในสงครามกาซาได้แก่ในปี สองพันยี่สิบสาม และเมื่อต้นปีนี้หลังจากการโจมตีของอิสราเอลบนดินแดนกาตาร์ทางกาตาร์ได้ออกมาประณามว่าเป็นการก่อการร้ายของรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ประณามการโจมตีครั้งนี้เช่นกันและพยายามสร้างระยะห่าง จากเหตุการณ์โดยระบุว่าผมมองว่ากาตาร์เป็นพันธมิตรและมิตรแท้ของสหรัฐ และรู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดเหตุการโจมตี เขากล่าวเมื่อวันอังคารพร้อมย้ำว่าเป็นการตัดสินใจของเนทันยาฮู เพียงคนเดียว มอสโกประณามอิสราเอลกรณีการโจมตีกาตาร์นะครับ รายงาน ความไม่พอใจของรัฐบาลทรัมป์ต่อเนทันยาฮูเพิ่มสูงขึ้นหลังจากเหตุการณ์ ในครั้งนี้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวคนหนึ่งระบุว่าทุกครั้งที่การเจรจาเริ่มมีความคืบหน้าดูเหมือนเขาจะไปทิ้งระเบิดใส่ใครสักคน กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียแถลงว่าอิสราเอลได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนและพยายามทำลายกระบวนการเจรจาอย่างจงใจโดยเน้นว่ากาตาร์มีบทบาทคนกลางที่สำคัญในการเจรจาทางอ้อมระหว่างฮามาสและอิสราเอลและการโจมตีกาตาร์อาจถูกมองได้เพียงว่าเป็นความพยายามขัดขวางกระบวนการ สันติภาพ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสหประชาชาติมีการ โหวตรับรองรัฐปาเลสไตน์โดยไม่รวมฮามาส ยูเครนลงคะแนนเสียงเห็นด้วยนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลลงคะแนนคัดค้าน ที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติลงมติเห็นชอบอย่างท่วมท้น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต่อมติที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์ ด้วยแนวทางสองรัฐโดยไม่รวมกลุ่มฮามาส แถลงการดังกล่าวเรียกร้องให้มีการยุติสงครามในฉนวนกาซาอย่างยั่งยืน โดยอิงพื้นฐานของการจัดตั้งรัฐที่แยกออกจากกัน นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้มีการปลดอาวุธกลุ่มติดอาวุธฮามาสและไม่ให้มีบทบาทในรัฐบาล ของฉนวนกาซา มติซึ่งไม่มีผลผูกพันนี้ผ่านความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบสองต่อสิบโดยมีสิบสองประเทศงดออกเสียง ยูเครนโหวตสนับสนุนมติดังกล่าวขณะที่อิสราเอลและสหรัฐลงคะแนนคัดค้าน เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติแดนนี่ดานอนเรียกมติดังกล่าวว่าเป็นท่าทีที่กลวงเปล่าและไม่ใช่ความพยายามที่จริงจังในการ สร้างสันติภาพ มันไม่ได้ทำให้สงครามยุติลงแต่กลับยืดเยื้อออกไปมันไม่ได้ทำให้อำนาจของฮามาสอ่อนแอลงแต่กลับให้รางวัลพวกเขา เขากล่าวในประชุม ในที่ประชุมนะครับเมื่อ วันศุกร์ ขณะนี้กลุ่มติดอาวุธฮามาสยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆต่อมติดังกล่าว นายกรัฐมนตรีกาตาร์กล่าวหาว่าอิสราเอลใช้การก่อการร้ายรัฐ มติดังกล่าวจากที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ถือเป็นข้อความที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยเรียกร้องอย่างชัดเจนให้ฮามาสสละ อำนาจการควบคุมฉนวนกาซาซึ่งพวกเขาปกครองมาเกือบสองทศวรรษแล้ว ฮามาสขึ้นสู่อำนาจหลังจากชนะการเลือกตั้งเหนือฟาตาในปี สองพันหก และเข้าควบคุมฉนวนกาซาอย่างเต็มตัวหลังจากความขัดแย้งเปิดเผยเปิดขึ้นมา แล้วในสองปีถัดมา ก่อนหน้านี้นะครับสหประชาชาติ จำกัดการตัดสินใจอยู่แค่การประณามการโจมตีของฮามาสเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสสังหารชาวอิสราเอลไป หนึ่งพันสองร้อย คนและจับตัวประกันมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน กลับไปยังฉนวนกาซา การปิดล้อมฉนวนกาซาของอิสราเอลหลังจากนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิต หกหมื่น กว่าคนนะครับตามข้อมูลของ หน่วยงานสาธารณสุข ของทางด้านฉนวนกาซา และก่อให้เกิดสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่เลวร้ายอย่างมาก ในฉนวนกาซาส่งผลให้มีแรงกดดันระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นต่ออิสราเอลให้ยุติการโจมตี ทางแอฟริกาใต้ยืนยันจะฟ้องอิสราเอลต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ ใน เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในฉนวนกาซา นับตั้งแต่เหตุการณ์นี้หลายประเทศได้ประณามสงครามและประกาศยอมรับรัฐปาเลสไตน์ ในการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ครั้งถัดไปในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนประเทศอังกฤษฝรั่งเศสแคนาดาออสเตรเลียเบลเยียม คาดว่าจะเดินตามรอยและประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการส่วน จุดยืนของทางด้านรัสเซียเห็นว่าแนวทางสองรัฐเป็นหนทางเดียวที่จะลดความตึงเครียดและยุติสงคราม ในฉนวนกาซาโดยในฐานะผู้สืบทอดทางกฎหมายของ สหภาพโซเวียตรัสเซียได้ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์มาเป็นเวลายาวนานแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกลุ่มประเทศอาหรับและอิสลามเริ่มประชุมที่กาตาร์นะครับเพื่อหารือ มาตรการตอบโต้ต่ออิสราเอล การประชุมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก่อนการประชุมสุดยอดฉุกเฉินของผู้นำประเทศเหล่านี้ เพื่อจัดทำจุดยืนร่วมกันต่อกรณีที่อิสราเอลโจมตีกาตาร์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนสำนักข่าวกาตาร์รายงานว่าการประชุมสุดยอดฉุกเฉิน ซึ่งมีผู้นำประเทศอาหรับและประเทศอิสลามเข้าร่วมจะจัดขึ้นที่ กรุงโดฮาระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนนะครับ การประชุมเตรียมการซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศจะร่างปฏิญญาโดฮา หรือโดฮา Declaration ที่ผู้นำจะให้การรับรอง ในที่ประชุมสุดยอดฉุกเฉิน วันจันทร์ กำลังดำเนินขึ้นแบบปิดไม่ให้สื่อเข้าร่วม หลังจากการประชุมคาดว่าจะมีการแถลงข่าวในช่วงเย็นวันอาทิตย์ซึ่งจะเปิดเผยสาระสำคัญของเอกสารที่ผู้นำชาติอาหรับและมุสลิมจะรับรอง อย่างเป็นทางการ เมื่อวันอังคารอิสราเอลได้โจมตีผู้นำการเจรจาระดับสูงของกลุ่มฮามาสในกรุงโดฮา โดยหนังสือพิมพ์อิสราเอลฮายอมรายงานว่าอิสราเอลแจ้งเตือนทางสหรัฐและกาตาร์ก่อนการโจมตีสำนักงานฮามาสในโดฮา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐพยายามสร้างระยะห่าง จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับอย่างที่ได้เรียนฟังและทราบโดยระบุว่าการตัดสินใจเป็นของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูแต่เพียงผู้เดียว และเขาได้ให้คำมั่นกับกาตาร์ว่าจะ ไม่เกิดเหตุการณ์ใน ลักษณะนี้ขึ้นมาอีกนะครับ การรุกรานของอิสราเอลต่อเนื่อง อย่าง หรือว่าต่อพันธมิตรหลักของสหรัฐในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียนะครับที่อุดมด้วยน้ำมันเป็นสัญญาณเตือน ต่อชาติในภูมิภาคเกี่ยวกับ ความ ไม่แน่นอน ของหลักประกันความมั่นคงจากสหรัฐ คำถามคือตอนนี้ พวกเขาจะมีการตอบโต้อย่างไร ความล้มเหลวของอุปกรณ์ทางการทหารที่ผลิตโดยสหรัฐและยุโรปในการหยุดยั้งการโจมตีของอิสราเอล ทิ้งไว้เพียงทางเลือกทางเดียวเท่านั้น นะครับก็คือ รัสเซีย นี่คือ การวิเคราะห์ของ อิกอร์ โคโรเชนโก นะครับ นักวิเคราะห์ ของรัสเซียนะครับด้านการทหาร ผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซียคนนี้บอกว่ารัสเซียสามารถสร้างระบบป้องกันทางอากาศให้กับกาตาร์ที่จะมอบกุญแจ ควบคุมท้องฟ้าให้กับ กาตาร์ได้ทำให้ไม่มีประเทศใดสามารถโจมตีได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการสูญเสียทั้งเครื่องบินพาหนะและระบบโจมตี ที่ใช้ในการรุกราน การหันไปหารัสเซียเป็นสิ่งที่ เป็นไปได้อย่างเต็มที่เมื่อพิจารณาจากการที่มอสโกเคยขาย ระบบแพนเทียขีด เอส หนึ่ง ให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ทางทะเลของกาตาร์ เพื่อปิดน่านฟ้าให้ศัตรูไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างแท้จริง กาตาร์สามารถเสริมระบบป้องกันตนเองด้วยแพนเทีย บุ๊กขีด เอ็ม สาม และทอขีด เอ็ม สอง ดอกเตอร์ทามอคามุตจากสถาบันการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาโดฮากล่าวว่า อ่าวเปอร์เซียมีส่วนร่วมกับโลกพหุ ภาคีแล้วทางด้านเศรษฐกิจ หากมี เจตจำนงทางการเมืองไม่ใช่แค่กาตาร์เท่านั้นแต่ทั้งภูมิภาคสามารถกระจายพันธมิตรของตน และมีส่วนร่วมกับโลกพหุภาคีมากขึ้น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เข้าร่วมกับกลุ่ม บริกส์ แล้วและซาอุดิอาระเบียก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเช่นกันประเทศในอ่าวยังมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจทวิภาคีที่แน่นแฟ้นกับชาติมหาอำนาจใน บริกส์ ได้แก่รัสเซีย ทางด้านเกษตรกรรมและไอทีอินเดีย ด้านแรงงานและการค้าและจีนด้านการค้าและโครงการยุทธศาสตร์ เช่นโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ ตลอด ระยะเวลาช่วงส่วนใหญ่ของการดำรงอยู่ประเทศในอ่าวเปอร์เซียไม่เคยมีอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง ผู้เชี่ยวชาญในตะวันออกกลางมากด้วยประสบการณ์อิซาบรูมิกล่าว พวกเขาพึ่งพาอังกฤษและอเมริกาโดยตลอดและความขัดแย้งภายในและการแข่งขันกันเอง ก็ทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าถูกควบคุมได้ง่ายซึ่งหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงและผลการเมือง ผลประโยชน์ของชาติในอ่าวยังคงฝังแน่นหรือสอดคล้องกับสหรัฐในฐานะ พันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ดอกเตอร์คามุตกล่าว ก็ได้เวลาที่ต้องทบทวนกลยุทธ์ของตนเองการโจมตีของอิสราเอลก่อให้เกิดความไม่แน่นอนอย่างมากและคำถามสำคัญสำหรับประเทศในอ่าวเกี่ยวกับอนาคตของความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การเมืองและการทหารกับสหรัฐ คำถามที่ยาก และมีนัยสำคัญถึงระดับการดำรงอยู่คือว่า ประเทศในอ่าวจะกระชับ ความสัมพันธ์กับกลุ่ม บริกส์ ให้ลึกซึ้งขึ้นรวมถึงภาคส่วนใหญ่อย่างมั่นคงและกลาโหมหรือไม่เมื่อพิจารณาจากความล้มเหลวของสหรัฐในการปกป้องพันธมิตรของตน อย่างโจ่งแจ้งในครั้งนี้ นะครับ ก็ต้องดูว่าการประชุม ซัมมิตนะครับของระดับผู้นำของโลกอาหรับรวมทั้งอิสลามเนี่ย ที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์จะมี จุดยืนออกมาอย่างไร หรือว่าจะมีการ ประกาศอะไรที่สำคัญบ้างต่อการรุกรานอิสราเอลต่ออำนาจอธิปไตยของทางด้าน กาตาร์นะครับ เพราะว่าการยิงถล่มนะครับตึกที่อยู่ในเมืองกาตาร์โดย กองทัพอากาศของทางด้านอิสราเอลถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมากไม่ได้เกรงใจ เจ้าบ้านแต่อย่างไรนะครับ ทาง โลกอาหรับเองหรือว่า โลกมุสลิมเองที่ผ่านมาไม่สามารถจะรวมตัวกันติดนะครับ มีความอ่อนแอไม่สามารถที่จะปกป้องชาวปาเลสไตน์ในกาซาหรือว่าในเวสต์แบงก์ได้เมื่อไม่สามารถจะปกป้องได้ ก็ทำให้ทางอิสราเอลเองนะครับมีความเหิมเกริม มากขึ้นเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าอิสราเอลมีการทำสงครามอย่างต่อเนื่องกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเลบานอนนะครับซีเรียขณะนี้ก็มีการส่งกองกำลังเข้าไปในทางตอนใต้ของซีเรียนะครับเพื่อยึดครองดินแดนของซีเรียโดยถือโอกาส หลังจากที่ซีเรีย มีการล่มสลายนะครับจากบาซาร์ อัลอาซาด อดีตประธานาธิบดีของ ซีเรียที่สูญเสียอำนาจไป นะครับขณะนี้บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ ถือว่าเป็นรัฐล้มเหลวนะครับ กับ พวกฮุติ นะครับในเยเมนทางอิสราเอลเองก็มีการ สู้รบกัน ทาง ฮุติเองมีการใช้ขีปนาวุธ โจมตีสนามบินของทางด้านอิสราเอล เองในตอนนี้อยู่นะครับ นอกจากนี้เองที่ผ่านมาอิสราเอลเองก็มีการเปิดฉากโจมตีทางด้านอิหร่านก่อนทั้งๆที่ กำลังมีการเตรียมการที่จะเจรจา แผนสันติภาพกันนะครับระหว่างอิหร่านกับทางด้านอิสราเอล การโจมตีในครั้งนั้นมีความมุ่งหวังไม่เพียงแต่ทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเท่านั้นแต่มุ่งหวังที่จะเปลี่ยนระบบการปกครองของทางด้านอิหร่านด้วยแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ อิสราเอลถูกสร้างขึ้นมาโดยอังกฤษนะครับและได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาณเวลานี้ เพื่อสร้างความปั่นป่วน ไปทั่วทั้งตะวันออกกลางเนื่องจากว่าทางอังกฤษและสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะ มีอิทธิพลเหนือตะวันออกกลาง นอกจากสหรัฐจะมีฐานทัพทั่วไปในตะวันออกกลางเท่านั้นนะครับแต่ยังมีอิสราเอลเองเป็นตัวก่อวอร์ดนะครับ อำนาจหรือว่าอิทธิพลของอิสราเอลมีสูงมากจนกระทั่ง แม้แต่ประธานาธิบดีของสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีอำนาจค่อนข้างที่จะมากยังทำอะไรไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า สภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยถูกครอบงำ โดยเงินบริจาคของทางด้านกลุ่มนักธุรกิจนักการเงิน ชาวยิว สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ